จจมูกของเธองุ้มงอ ดูเหมือนว่าเธอกำลังรอความตายแล้ว การแก่ตัวลงมันไม่ใช่เรื่องสนุกแม้แต่กับแม่มด แต่ว่าการทำสปามาได้ผลอย่างมหัศจรรย์แฮะ และแม่มดก็กลับมาสาวและก็สวยอีกครั้ง โยริก วันนี้ฉันกำลังจะจัดปาร์ตี้สำหรับสาวๆเนี่ย ฉันกำลังนั่งรอเพื่อนๆอยู่จ๊ะเอ๋โอ้ย เธอทำให้ฉันตกใจหมดเลย อืม เข้ามาสิ อ่ะ นี่ให้เธอ ส่วนที่ดีที่สุดของการฝังศพของฉัน อ่า ขอบใจนะ เข้ามาสิ ฉันจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดก็แล้วกัน อ่ะ ดีขึ้นตั้งเยอะเลย อ่าฮะ ผมของฉันแย่จริงๆ อากาศในโลงศพนี้แห้งมากๆ ไม่ต้องกลัวไป มัมมี่ ไม่งั้นเธออาจจะแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆเหมือนครั้งที่แล้วก็ได้นะ นี่เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับเธอ หอยทากนี้มันจะช่วยฟื้นฟูและบำรุงรากผมของเธอได้ อ่ะ เรียบร้อย ว่าแต่เธอชอบผลลัพธ์มันไหมอ๋อฮะ สุดยอดเลย ขอบใจมากนะ เจ้าหอยทากผู้น่ารัก ไม้กายสิทธิ์นี้ไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง ทำไมจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตด้วยล่ะ มีมีใครบางคนอยู่ที่นี่ ลองดูหน่อยซิว่าใคร สงสัยจะผิดประตูแฮะ อ่านั่นลูกมนุษย์หมาป่านี่ มามาเข้ามาสิ ที่รัก ฉันค่อนข้างเอ่อเย็นนิดหน่อย ไม่ต้องกังวลไป อ่ะฮะ ใช่แหละ ใช่แหละ เธอออกจะดูรุงรังไปหน่อย แต่ว่าฉันแก้ไขมันได้ กรรไกรทำสวนใช้ได้เสมอ อีกนิดเดียวนะ เสร็จเรียบร้อย ช่างน่ารักจริงๆอ่ะล่อแล่ล้อเล่นนะป่ะปะเราไปกันเถอะ พิธีกรรมความงามผ่อนคลายมากๆ นั่นๆใครน่ะ ไอวี่ แม่มด มีอะไรผิดปกติกับใบหน้าของเธอน่ะ เธอต่อสู้กับค้างคาวมาหรือยังไงกัน เปล่าๆนะ มันเป็นแผ่นแปะตาน่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเชียวนาขอบอก ตัดแผ่นปิดตาให้พอดีกับแม่แบบของรูปค้างคาว ทาสีกล่องเปล่าให้เป็นสีดำ จากนั้นก็ติดฉลาก ใส่แผ่นแปรรูปปีกค้างคาวในกล่อง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้ค้างคาวเนี่ย แต่ฉันอยากจะสวยจริงๆ ฉันรู้ว่าเธอจะเป็นยังไง หยุดกลได้แล้วนะ อันนี้สำหรับเธอ เห็ดพิษ อืม อร่อยจัง โอ้ไม่นะไม่ ดูสิ นี่มันบลัชออนทาแก้ม ทำแป้งที่อยู่ในตลับแป้งให้เป็นรูตรงกลาง ใส่อายแชโดว์สีแดงลงไป พ่นแลบบิ้งแอลกอฮอล์จากนั้นก็กดลงไปให้แน่นๆ ติดกาวตลับแป้งให้แน่นๆเข้ากับหลอดลิปสติกที่ใช้หมดแล้ว ห่อลิปสติกด้วยดินเหนียว ปั้นให้เป็นรูปร่างของก้านเห็ด จากนั้นก็ทำหัวเห็ด เพิ่มรอยหยักที่ขอบโดยใช้เข็ม ติดหัวเห็ดเข้ากับตลับแป้ง ตกแต่งให้ดูเหมือนเห็ดพิษ ทาด้วยสีอะคริลิกสีขาวและสีแดง อย่าอยากกินมันนะ มันไม่ใช่บลัชออน อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันก็มีแปรงเหมือนกัน ไหน ขอลองดูหน่อยสิ ฉันชอบมันนะ เธอคิดว่าไงเหรอ อือฮึ ไม่เลวนะ แต่ว่ามันมีบางอย่างขาดหายไป งั้นฉันจะถอดแผ่นแปะนี้ออก อ่ะ เป็นไง หลังจากใช้เวทมนต์เพียงเล็กน้อย การแต่งหน้าของฉันก็เสร็จเรียบร้อย โว้วว้าว น่าทึ่งมากๆ ฉันก็อยากจะแต่งหน้าแบบนี้เหมือนกัน นี่คือต้นกาบหอยแครงพิเศษ อ่ะ สำหรับเธอจ้ะที่รัก โอ้ว้าว เอาหัวเข้าไปข้างในสิ เธอแน่ใจเหรอ แน่ใจสุดๆ อืม ก็ได้ รอแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้มีอะไรหรือ กลิ่นมันทะแม่งทะแม่งแฮะ เธอพร้อมหรือยังฮะ โอ้ว้าว เยี่ยมมาก ฉันก็อยากจะลองเหมือนกัน อ้า ปล่อยฉันออกไปนะ โอ้ไม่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  มันใช้ไม่ได้กับมนุษย์หมาป่า เดี๋ยวก่อน เราจะช่วยเธอเอง เอามันออกไป ปล่อยฉันออกไป อุ้ย ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย หยุดสักประเดี๋ยวนะ ฉันจะเอากาบหอยแครงออก อ่ะ ได้แล้ว เกิดเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของฉันเนี่ย เจ้าเมือกนี้มันน่าขยะแขยงมากเลย อีฮีห้องน้ำอยู่ที่ไหน ฉันสงสัยจังว่าต้นกาบหอยแครงนี้มันทำอะไรได้อีกไหม งั้นมาลองทำเล็บกันดีกว่า ว้าว ทาเล็บปลอมโดยยาทาเล็บเจลสีแดง อบให้แห้งด้วยเครื่องอบเล็บ ยู วี ทาสีเขียวที่ขอบ วาดรูปแบบต้นกาบหอยแครงด้วยไม้จิ้มฟัน ทำเล็บปลอมที่เหมือนกันนี้สิบอัน ว้าวว้าวน่าทึ่งมากๆ การทำเล็บแบบนี้มันเป็นความฝันของฉันมาตลอดเลย ต้นกาบหอยแครงนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆ นี่สาวๆ นิตยสารแฟชั่นพวกนี้มันไร้ประโยชน์มากๆ รู้ตัวปะ ไม่มีชุดไหนน่ากลัวพอสำหรับฉัน ไม่เอาน่า ให้ฉันดูหน่อยสิ อืม เธอพูดถูก ไม่มีเลย มนุษย์หมาป่า อย่าอย่านะ หยุดได้แล้ว ไม่ต้องกังวลไป ฉันมีอะไรพิเศษพิเศษสำหรับเธอ นี่นี่ดูนี่สิ หน้ากากมัมมี่ เธอน่ารักมากๆ ฉันพร้อมแล้ว วางหน้ากากลงไปอย่างระมัดระวัง และรอ ยี่สิบ นาที เอาผ้าก๊อซมาสัก สองสาม อัน ตัดออกมาเป็นหน้ากากโดยใช้แม่แบบ จากนั้นก็เย็บขอบ เทน้ำยามัดหน้าที่ซื้อมาลงบนหน้ากากผ้าก๊อซ ใส่ลงในถุงซิปล็อก ติดฉลากที่มีรูปมัมมี่ ได้เวลาถอดหน้ากากออกแล้ว ฮะ เป็นยังไง ได้ผลไหมอืม เยี่ยมที่สุด เธอดูสวยเป๊ะปังขึ้นอีกหลายพันปีเชียวละ โอ้ มันเป็นสัตว์เลี้ยงของฉัน มามะ มาหาแม่มา แมลงป่องตัวน้อย อย่าหนีไปไหนอีกนะลูกแม่ ฉันเครียดมากๆเลย แม่มด ช่วยฉันวาดอายไลเนอร์สวยๆหน่อยสิ ตัดปลายหางแมงป่องของเล่นออกด้วยมีดคัตเตอร์ ตัดแปรงออกจากอายไลเนอร์ แล้วติดแปรงเข้าที่หาง อีหีน่ารังเกียจไปหน่อยนะ แต่ว่าฉันจะพยายามแล้วกัน ฉันละไม่ชอบความคิดนี้จริงๆ ฉันเกลียดแมงป่อง มนุษย์หมาป่า ขนของเธอร่วงเต็มไปหมดเลยเนี่ย ระวังหน่อยสิ โอ้โอ้ฉันหลับสบายมากเลย โอ้ ไม่ไม่ไม่ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันดันเช็ดเครื่องสำอางออกหมดเลย โอ้ no no เราจะหยุดเรื่องน่าโมโหนี้ได้ยังไง สาวๆ ไม่ต้องห่วง ฉันรู้ว่าจะต้องทำยังไง เมจิกไอวี่ช่วยฉันด้วย ฉันจะเปลี่ยนดวงจันทร์ให้เป็นอายแชโดว์ใส่อายแชโดว์เศษสีสวยๆ ลงในจานสีเปล่า เติม rubbing แอลกอฮอล์ จากนั้นก็กดลงไปให้แน่นๆ ติดดินเหนียวเข้ากับฝา ปั้นให้เป็นรูปร่างของพระจันทร์ ทำรูปหลุมอุกกาบาตด้วยเครื่องมือสร้างแบบจำลอง ทาด้วยสีอะคริลิก เพิ่มดวงดาวบนฝา อ่า มันน่าจะได้ผล สาวๆ เร็วเข้าเร็วเข้า ดูนี่สิ นี่อายแชโดว์แล้วนี่ก็แปรง มัมมี่ เธอจะได้รู้การแต่งหน้าแบบใหม่ มนุษย์หมาป่าจะต้องแต่งหน้าได้สวยแน่ๆ อีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อย เธอชอบมันไหมว้าว น่าทึ่งมาก โอ้ ขอบคุณนะสาวๆ พวกเธอนี่เก่งที่สุดเลย ใครอยากจะได้ยาเพิ่มความสดชื่นอีกบ้าง ฉันดื่มจากแก้วนี้ไม่ได้ แล้วแก้วของฉันล่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ไอวี่ เดี๋ยวก่อน โอ้มลิกุกุยเพียง ฉันทำได้ ใบไม้เลื่อยกลายเป็นแก้ว ว้าว ดีจัง ทีนี้ก็ดื่มให้อร่อยนะ ขอบใจมาก แม่มด เธอมีอะไรติดอยู่ที่ฟันของเธอแน่ นี่นี่ดูสิ ลองใช้กระจกที่ฉันทำขึ้นส่องดูสิ แผ่ดินโพลิเมอร์ออก ตัดให้เป็นรูปร่างใบไม้ออกมาโดยใช้แม่แบบ งอมัน และอบตามคำแนะนำบนแพ็กเกจดิน ทาด้วยสีอะคริลิก วาดก้านเติมลงไป ติดกระจกกลมที่ด้านล่าง โว้โห ขอบใจมาก แต่เป็นไปได้ยังไง ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ มา เรามาดื่มกันเถอะ Yes โอ้ นี่ใช้ได้เลย ในที่สุดฉันก็ดื่มได้ ฉันจะแกล้งสาวๆ มามา เรามาสนุกกันเถอะ ว้าย ตาฉัน มนุษย์หมาป่า มันเป็นแค่เรื่องตลกนะ <laughs> ใจเย็นๆ ดูสิว่าฉันมีอะไร ทำกระดูกจากดินเหนียว จากนั้นทิ้งให้แห้งประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาสีกระดูกด้วยสีอะคริลิก แล้วเอาไปใส่ในกล่อง ตัดกระดาษเป็นรูปร่างกระดูก แล้วเอามาทำเป็นฉลากที่ม้วนผม เพื่อติดลงบนกล่อง อี นี่มันไม่ใช่ของกิน เราจะม้วนผมของเธอเนี่ย ก็แบบนี้ไง มันแปลกมากๆ เรียบร้อย เราสร้างทรงผมที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ขอบคุณ โอ้ มนุษย์หมาป่า คายมันออกมานะ เธอนี่หีไม่เปลี่ยนเลยเนาะ เราได้เวลาสนุกสนานกันแล้วล่ะ ป่ะปะเราไปกันเถอะ สาวๆ สนุกมากเลย อ้าฮ่ามอมมอนเตอร์ ทำไมพวกเขาถึงวิ่งหนีล่ะ ยังไงก็เถอะ เราสนุกกันเองก็ได้ <laughs> Yes คุณชอบเคล็ดลับเพื่อความสวยงามสำหรับมอนเตอร์ของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า คุณชอบอะไรมากที่สุด แผ่นแปะตารูปค้างคาว บลัชออนรูปเห็ด หรือว่าอายไลเนอร์แมงป่องกันแล้วจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเรา และคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอตลกๆใหม่ๆจากช่อง Troom Troom